ท่านผู้ชมทุกท่านด้วยพบกับผมบัวทันนะครับ วันนี้ไอเทมฟรีมาอีกแล้วนะฮะ ซึ่งมันมีชื่อว่า BURBERRY LOLA ATTITUDE GEM นะ ซึ่งอ่านผิดขออภัยขออภัยด้วยนะที่อ่านผิดเนาะ ก็วิธีการรับเนี่ย เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างเนาะ ท่านผู้ชมก็กดเข้าไปแล้วก็กดรับไปเลย ซึ่งอันเนี้ย ผมเห็นชาร์กบ็อกเขาทำคลิปเนาะ ซึ่งมันเป็นไอเทมฟรีที่เป็น emote เพียงตัวเดียวนะฮะ ก็เลยอยากจะให้ซื้อก่อนที่ว่ามันจะเปลี่ยนเป็นเสีย Robux นะฮะ อันนี้น่าจะเป็นของเสีย Robux ที่เขา น่าจะทำเป็น limited แน่ๆ เอ้ยไม่ใช่ดิ เออนั่นแหละเนาะก็อยากให้ท่านผู้ชมมาซื้อกันเร็วๆนะ เผื่อมันเปลี่ยนเป็น Robux อันนี้นะ ผมกลัวนะ เพราะว่าผม เจอของฟรีเสร็จปุ๊บผมก็รับไปเลยนะ โอเคเรียบร้อยเนาะ ก็ เดี๋ยวลิงก์ทั้งหมดเดี๋ยวทิ้งไว้ด้านล่างเนาะ ใครที่ชอบนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยเสื้อกลุ่ม Discord แล้วก็กดติดตามแฟนเพจด้วยนะครับ ก็สำหรับนี้ลาไปเท่านี้แหละ อย่าลืมซื้อเสื้อเข้ากลุ่ม Discord เข้ากลุ่ม เอ้ยเออใช่อย่าลืมซื้อกางเกงด้วยนะฮะ โอเค เริ่มรวนแล้ว ตื่นมาก็รวนแล้ว โอเค แล้วก็สำหรับนี้ลาไปเป็นแค่แล้วครับสวัสดีครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ บาย